สวัสดีนะครับ ผม Bach ShamanShop นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ ตู้แอมป์ Marshall 8040 ของอังกฤษนะครับ ตัวนี้มีหลอดอยู่ด้านในหลอดหนึ่งนะครับ เรามาลองฟังเสียงกันดีกว่าเสียง clean นะครับ ตัวนี้ก็จะมี <coughs> เป็นเสียง clean นะครับ แล้วก็มีเสียงแตกแล้วก็มี reverb นะครับ มีแค่นี้นะฮะแต่เสียงออกมาดีมากนะฮะ มาลองฟังเสียงแตกดูนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall แตก ก็สนใจก็ลองหาซื้อดูนะครับผมว่ามันเป็นตู้แอมป์40 วัตต์ที่เสียงมีพลัง รุ่นหนึ่งเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ